นาเข้มกบคิ้วครับเนี่ย ดูโฉมหน้าหน่อยฮะนาเข้ม
กบคิ้วนะครับ ทาสีแล้วไม่โดด
ตอนมาทาสีโดดดีดี ทาสีไปตายโคโลเลย
ช่างก๊อฟครับ มือสังหาร อยู่ในทีมงาน Buffalo Fishing ทริปเบาๆ สนุกสนาน
ไร้สาระ
ครับดอนงิ้ว แต่งรวมพลคนรักเบ็ด
ไปเอาบุญ
ไปเอาบุญ
ผู้สรรสร้างกบคิ้วครับ อยู่ในเครือทีมงานไร้สาระฟิชชิ่ง หน้าน้อยหนง กบกระโดดอีกา
กระโดดของแท้เลย
ครับ อยู่ในอยู่ในเครือไร้สาระฟิชชิ่งครับ
ดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นี่นะเงินพี่น้องเอาตะกี้กันนี้ เข้าแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง
เปิดกล้องมันเป็นยังโย่ดอนงิ้วมาตึกปลา
โอ้โห
ปากนะครับ
กบยาง
รอไม่ได้เลยนะครับโอ้โหขนาดนี้ยัง อมเข้าไปซะเยอะแล้วครับ ครับผลงาน กบยางนะครับเหยื่อของท่าแร่ฟิชชิ่งนะครับตัวนี้ นี่ครับโฉมหน้านะครับเจ้าน้ำเต้าพิษของนัตตีนะครับ จากพี่รักครับท่าแร่ฟิชชิ่งวันนี้ tester ของเรานะครับบ่าวแจ็คคนเดิมครับ
ตัวใหญ่ของกิน
<laughs> ตัวกล้วยจึงนะ มองไม่เห็นเหยื่อแล้ว
สวัสดีครับผม น้อยโหน่งครับเจ้าของ ทีมงานกบกระโดดอีก่าครับเป็นทรงสามเหลี่ยมครับ น้ำหนักดีครับตีไกลครับ ลายเนี่ยเขียนเอาด้วยมือครับ ไม่ใช้สติกเกอร์ไม่ใช้อะไร ครับกบนี่ครับ ส่วนมากผมจะใช้ไม้มุกมัน ทำครับ ครับ
เห็นว่าอีกา
เขียนด้วยมือนะครับ ตัวนี้ทรงสามเหลี่ยม สวยนะครับ น้ำหนักดีตีไกล
สี่เซนครับ
เบ็ดยี่ห้ออะไรครับเบ็ด
เบ็ดนี้เป็น
น่าจะมาลูมาลูเกียวหรือเปล่าครับ
ครับ นี่ครับตัวเบ็ด คมครับ แข็งแรงด้วย ตัวละร้อยห้าสิบถ้าสั่งหลายตัวก็ ลดครับ ฟรีค่าจะส่งครับ
ร้อยห้าสิบพร้อมฟรีจัดส่งนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับกบอีกา
ครับ ช่วยกันครับ
ราคานี้น่าลองครับน่าลอง
มาลองครับ